สวัสดีค่ะ ดิฉันนาง Supawadee Chlayon นักศึกษาวิชาชีพระยะสั้น วิชา Computer and Application รุ่น หนึ่งเจ็ดสี่ วิทยาลัยสารพัดช่างเชียงใหม่ ดิฉันจะมาแนะนำหลักการในการสร้างวิดีโอคลิป โดยอาศัยโปรแกรมชื่อ Loom L O O M Loom ในการทำวิดีโอประกอบการบรรยายครั้งนี้ค่ะ การทำวิดีโอคลิปนั้นจะต้องมีการเตรียมการนะคะ เตรียมอะไรบ้าง ก็คือเตรียมภาพที่เราจะใช้เตรียมไว้หลายๆภาพในเนื้อหาที่เกี่ยวข้อง เตรียมวิดีโอที่เราจะเอามาใช้ประกอบ แล้วก็หากวิดีโอนั้นยาวเกินไปก็จะต้องมีการตัดต่อวิดีโอนะคะ การตัดต่อนี่เราเรียกว่า trim video T R I M trim เตรียม text หรือ capture ที่เราจะใช้เตรียม เอฟเฟกต์ นะคะ ใส่ เอฟเฟกต์ ใส่ transition ใส่เพลงประกอบเนื้อหา ทดสอบการเล่น แล้วก็เซฟไฟล์ การเตรียมการอันดับแรกเลยก็คือจะต้องทำการติดตั้งโปรแกรมที่มันเหมาะสมกับงานที่เราจะใช้ เหมาะสมกับทรัพยากรที่มีการเตรียมการต่อไปก็คือเตรียมภาพนะคะ ภาพที่เราจะเตรียมก็เตรียมเอาไว้เลยนะคะ เป็นภาพ format JPEG หรือ GIF ก็ได้ เตรียมวิดีโอคลิปที่เราจะนำมาใช้ให้สอดคล้องกับเนื้อหาของวิดีโอที่เราจะสร้าง จากนั้นก็ทำการใส่ภาพเข้าไปในส่วนรับภาพของโปรแกรม Video Editor ที่เราใช้ กำหนดเวลาของแต่ละสไลด์นั้นก็คือภาพแต่ละภาพนั้นหรือวิดีโอนั้น จากนั้นก็คือเพิ่มวิดีโอเข้าไปในส่วนรับภาพของที่เราจะใช้นะคะหากวิดีโอนั้นมีเนื้อหาที่ยาวเกินไปเราจำเป็นจะต้องทริมหรือตัดต่อวิดีโอให้เหมาะสม นำส่วนที่ต้องการเฉพาะส่วนที่ต้องการเท่านั้นมาประกอบการใช้งาน ซึ่งทำใน Video Editor นั้นได้ จากนั้นก็คือใส่ Capture หรือ Text เพื่อประกอบคำบรรยาย Text หนึ่งประกอบใช้กับหลายๆ หลายๆวิดีโอ เออ ขอโทษค่ะ ใช้กับหลายๆสไลด์ก็ย่อมได้ จากนั้นก็คือใส่เอฟเฟกต์ของแต่ละสไลด์ เพื่อเพิ่มความเก๋ไก๋ของแต่ละสไลด์นั้น เป็นต้นว่ารูปน้ำกระเพื่อมตามตัวอย่างนะคะ หรือว่ารูปแบบโทนสีจาง ดังภาพนะคะ จากนั้นก็คือใส่ transition transition ก็คือเป็นเอฟเฟกต์ ที่ทำให้เกิดความต่อเนื่องระหว่างสไลด์ นี่ดังตัวอย่างอย่างภาพนะคะ จากนั้นก็เติมเพลงเพลงเข้าไปเพื่อ ให้เกิดความสนุกสนานรื่นเริงหรือว่าเพื่อให้เหมาะกับวิดีโออันนั้น เพลงนี้จะดำเนินดำเนินไปทั้งเพลงเลยทั้งทั้งวิดีโอก็ได้ หรือเป็นบางส่วนของวิดีโอก็ย่อมได้อีกเหมือนกัน จากนั้นก็ทดสอบการเล่น โดยการที่ลองเล่นลอง play วิดีโออันนั้นว่าถูกต้องหรือเปล่าเป็นเป็นไปตามที่ต้องการไหม เพื่อว่าเราจะได้แก้ไขได้ก่อนที่เราจะ เอ่อ render วิดีโอหรือ save ไฟล์ การเซฟไฟล์มีสองแบบก็คือ Save Source Program ซึ่งก็คือเรียกว่า Project ไฟล์ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือวิดีโอไฟล์ซึ่งเป็น Object Program ของ Source Program อันนั้น ขอบคุณค่ะสำหรับการรับชม ในครั้งนี้